สัปดาห์นี้เป็นช่วงการรณรงค์ป้องกันพิษตะกั่วนะคะซึ่งทั่วโลกรวมทั้งในประเทศไทยยังพบว่าการปนเปื้อนของตะกั่วในเลือดของเด็กอยู่ในปริมาณที่สูงส่งผลให้เด็กๆมีความเสี่ยงด้านสุขภาพพัฒนาการรวมถึงสติปัญญาล่าช้าค่ะ การรณรงค์เนื่องในสัปดาห์ป้องกันพิษตะกั่วมีวัตถุประสงค์เพื่อสร้างความตระหนักถึงปัญหาการสะสมการสัมผัสตะกั่วในเด็กเล็กและกระตุ้นให้เกิดการจัดการโดยเฉพาะการลดปริมาณหรือเลิกใช้ตะกั่วเป็นส่วนประกอบในผลิตภัณฑ์หลายชนิดเพื่อลดปัจจัยเสี่ยงการสัมผัสของเด็ก ข้อมูลทางการแพทย์ทั่วโลกระบุว่าพิษจากตะกั่วทำให้เจ็บป่วยพิการหรือเสียชีวิตก่อนวัยอันควรโดยเฉพาะประชากรกลุ่มเสี่ยงคือเด็กเล็กอายุแรกเกิดถึง หก ปี ซึ่งตะกั่วจะทำให้ระบบประสาทและพัฒนาการทางสติปัญญาล่าช้า แม้ที่ผ่านมาทั่วโลกที่มีความพยายามลดปัจจัยเสี่ยงจากตะกั่วด้วยการยกเลิกเติมตะกั่วในน้ำมันเบนซินรวมทั้งในประเทศไทยซึ่งมีผลให้ระดับตะกั่วในเลือดเด็กทั่วโลกลดลงแต่จากการสำรวจในประเทศไทยยังพบว่าเด็กมีโอกาสเสี่ยงรับตะกั่วจากสีทาอาคารเครื่องเล่นสนามหรือของเล่นซึ่งจากการเจาะเลือดหาระดับการปนเปื้อนตะกั่วในเลือดของนักเรียนชั้นประถมศึกษาในพื้นที่ภาคกลางพบว่ามีระดับสารตะกั่วในเลือดสูงสาเหตุจากการสัมผัสสีที่หลุดลอกจากเครื่องเล่นในสนามเด็กเล่น ขณะที่ผลจากการตรวจวัดสารตะกั่วในสีทาอาคารศูนย์พัฒนาเด็กเล็กหลายแห่งทั่วกรุงเทพมหานครพบว่ามีตะกั่วผสมอยู่กว่าร้อยเท่าซึ่งเกินจากมาตรฐานผลิตภัณฑ์สีน้ำมันแบบสมัครใจที่ร้อยละ ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง หรือ หนึ่งร้อย มิลลิกรัมต่อลิตรทำให้ล่าสุดสำนักงานมาตรฐานผลิตภัณฑ์อุตสาหกรรมหรือสมอ.ได้ร่างมาตรฐานตะกั่วในสีทาอาคารฉบับใหม่ที่กำหนดค่ามาตรฐานผลิตภัณฑ์สีน้ำมันสีทาอาคารแบบสมัครใจจะต้องไม่เกินร้อยละ ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง หรือว่าร้อยมิลลิกรัมต่อลิตรซึ่งคาดว่าจะสามารถประกาศใช้ได้ภายในต้นปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ค่ะ อย่างที่ได้กล่าวไปเมื่อช่วงต้นนะคะว่าสารตะกั่วนั้นเป็นสารที่พบอยู่ในธรรมชาติรวมถึงปะปนอยู่ในสิ่งของเครื่องใช้ในชีวิตประจำวันเราไม่มีทางรู้เลยนะคะว่าเครื่องใช้รอบๆตัวเราจะมีสารตะกั่วปนเปื้อนอยู่มากน้อยแค่ไหนจะรู้ก็ต่อเมื่อปริมาณสารตะกั่วสะสมอยู่ร่างกายอยู่ในปริมาณมากจนแสดงอาการออกมาแล้วแต่ถ้าเป็นเด็กๆการดูดซับสารพิษตะกั่วจะง่ายกว่าผู้ใหญ่และจะส่งผลกระทบต่อการพัฒนาการทั้งร่างกายและสมองทำให้ ไอ คิว ลดลงร่างกายก็แคระแกร็นนะคะระบบภูมิต้านทานก็น้อยลงด้วยวันนี้จะมาติดตามพิษภัยของสารตะกั่วที่อยู่รอบๆตัวเราที่ทางมูลนิธิบูรณนิเวศได้เก็บรวบรวมข้อมูลเพื่อให้เกิดความตระหนักรู้รวมทั้งแนวทางในการป้องกันด้วยพูดคุยกับคุณเพ็ญโฉมแซ่ตั้งผู้อำนวยการมูลนิธิบูรณนิเวศร่วมในรายการกับเราในวันนี้สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
คือจากการตรวจสอบเมื่อก่อนหน้านี้เนี่ยเคยมีการตรวจสอบเรื่องของ ของเล่นกลางแจ้งที่มีตะกั่วปนเปื้อนอยู่ นอกเหนือจากสิ่งของกลุ่มเหล่านี้แล้วมันจะมีอะไรที่เด็กๆจะรับเข้าไปในร่างกายได้มากขึ้นนะคะ
ตัวหลักๆปัจจุบันนี้ก็คือสีทาบ้านค่ะหรือเรียกว่าสีตกแต่งสีทาอาคาร โดยเฉพาะกลุ่มที่เป็นสีน้ำมันนะคะจะมีค่อนข้างสูง คือเราเคยเก็บตัวอย่างของผลิตภัณฑ์สีน้ำมันทาบ้านไปตรวจวิเคราะห์เมื่อปีที่แล้วนะคะแล้วก็พบว่า จะมีหลายยี่ห้อมากเลยที่ยังมีปริมาณของสารตะกั่วในสีสูงมากๆมาตรฐานบาง มาตรฐานสมัครใจของบ้านเราเนี่ยจะกำกับไว้ที่ไม่ให้เกิน หนึ่งร้อย พี พี เอ็ม นะคะแต่ผลการตรวจของเราเมื่อปีที่แล้วก็ สูงมีตั้งแต่หลายร้อยหลายพันแล้วก็หลายหมื่น พี พี เอ็ม ด้วย
ค่ะจริงๆบ้านเราก็มีการรณรงค์ในเรื่องของตะกั่วที่ปนเปื้อนตามธรรมชาติตามสิ่งแวดล้อมหรือว่าปนเปื้อนกับข้าวของเครื่องใช้มาค่อนข้างมากเหมือนกันทำไมปริมาณเหล่านี้มันไม่ได้ลดลงเลยล่ะคะ
ค่ะ ที่ที่ไม่ได้ลดลงก็จะมีหลายเหตุหลายปัจจัยนะคะ ปัจจุบันเนี่ยจะมีการใช้สารตะกั่วในการผลิตสีคือสีนี้ถือเป็นตัวหลักในปัจจุบันที่ตามที่องค์การอนามัยโลกได้มีการศึกษามาอย่างสำคัญเลยที่อยู่ใกล้กับผู้บริโภค ใกล้กับเด็กเนี่ยจะมาจากสีทาบ้านนะคะนอกนั้นก็จะมีในผลิตภัณฑ์เช่นของเล่นสีที่ใช้ในการผลิตของเล่นแต่จากการที่เราเราสำรวจช่วงที่ผ่านมาเนี่ยเราได้เอาเครื่องมือไปตรวจวัดของเล่นเด็กตามศูนย์เด็กเล็กพื้นที่นำร่องของเราอยู่ที่สมุทรสาครนะคะก็เท่าที่สำรวจเบื้องต้นมาเนี่ยผลิตภัณฑ์ที่เป็นของเล่นเด็กเนี่ย มีน้อยมากแล้วนะคะส่วนที่ยังคงมีเยอะอยู่น่าจะเป็น พวกเครื่องเล่นในสนามเด็กเล่นพวกชิงช้าไม้หกหรือว่าเก้าอี้นั่งที่ที่อยู่ในสนามเด็กเล่นนะคะซึ่ง สาเหตุที่มีเยอะอยู่ก็เป็นเพราะว่า สีเครื่องเครื่องเล่นเหล่านั้นเนี่ยทาด้วยสีน้ำมัน
ค่ะ
ค่ะหลักสีสันสีเหลืองสีแดงสีเหลืองสีสีส้มสีแดงเนี่ยจะมีตะกั่วสูงมาก
สีสดสด
ค่ะสีสดสด
แล้วมันมันเกี่ยวไหมคะว่าของเล่นพวกนี้พอตั้งอยู่กลางแจ้งแล้วพอใช้เป็นเวลานานๆมันก็เกิดอาการหลุดลอกร่อนของสีซึ่งจะทำให้ตะกั่วมันเข้าสู่ร่างกายได้ง่าย
เป็นที่มาเลยค่ะก็คือสีที่ร่อน หลุดออกมาเนี่ยบางทีเด็กไปจับแล้วก็ติดมือมาแล้วบางทีเข้าปาก ถ้าสีที่ที่หลุดร่อนมาแล้วมีตะกั่วสูงแล้วเข้าปากนี่เป็นถือเป็น การเข้าสารตะกั่วเข้าร่างกายได้โดยตรง หรือถ้าหากว่าเราเอาสีน้ำมันที่มีตะกั่วสูงๆแล้วมาทาห้อง ทาห้องนั่งเล่นห้องนอนเนี่ยแล้ว นานๆไปเนี่ยสีมันหลุดรอบกลายเป็นฝุ่นเป็นละอองเล็กๆเนี่ยเข้าทางลมหายใจอันนี้ก็เป็นเป็นทางตรงอีกแบบหนึ่ง
ค่ะซึ่งจากการตรวจพวกศูนย์พัฒนาเด็กเด็กเล็กนี่ยังยังพบอยู่ค่อนข้างมากใช่ไหมคะที่มีการใช้สีน้ำมันเข้าไปทาแล้วก็ มันก็เข้าสู่ร่างกายของเด็กๆได้ง่ายขึ้นด้วย
ถ้าเป็นพวกเครื่องเล่นในสนามเนี่ยยังเยอะอยู่เยอะอย่างน่าตกใจทีเดียวนะคะแต่ถ้าเป็นห้องห้องเรียนห้องนอนของเด็กเนี่ย เท่าที่เราสำรวจมาเนี่ยน้อยลงมากแล้ว
อืม
นะคะเนื่องจากว่าจริงๆต้องยอมรับว่าประเทศไทยเนี่ยการผลิตสีน้ำเนี่ยแทบจะไม่มีการใช้ตะกั่วแล้ว
ค่ะ
ยังคงเหลืออยู่ที่สีน้ำมันค่ะ
อืมแสดงว่าส่วนใหญ่ก็ค่อนข้างจะปรับไปใช้สีน้ำเพิ่มมากขึ้นแล้ว
สีน้ำนี่เขาใช้ทาภายในอาคาร
ภายในอาคารด้วย
ปกติสีน้ำมันเนี่ยใช้ทาภายนอกอาคารแต่อาจจะมีบางที่บ้างที่ใช้สีน้ำมันทาในอาคารแล้วก็อันนี้ก็จะทำให้เด็กเนี่ยมีความเสี่ยงสูงโดยเฉพาะเด็กเล็ก
ค่ะ
หนึ่งถึงหก ขวบนี้จะเสี่ยงสูงมาก
ค่ะพอเข้าไปในร่างกายแล้วมันจะทำให้เกิดผลเสียอะไรกับเด็กๆได้บ้างอะคะ
ค่ะ ตะกั่วเนี่ยจะไปสะสมอยู่ในร่างกายแล้วก็จะไปทำลายระบบประสาทโดยตรงนะคะคือถ้าหากว่าสะสมไม่มากก็อาจจะมีผลทำให้ เด็กมีภาวะโลหิตจางนะคะมีอาการบางอย่างแต่ถ้าหากว่าหรือช็อกไปนะคะ
อืม
ถ้าหากสูงเป็นหลายสิบ พี พี เอ็ม ในในร่างกายเด็กหรือว่าสูงเป็นร้อยเนี่ยเด็กจะช็อกเลยนะคะและถ้าสะสมอยู่นานๆเนี่ยจะ
ค่ะ
สารตะกั่วจะไปทำลาย ระบบประสาททำลายสมองซึ่งอันนี้ก็จะมีผลทำให้พัฒนาการทางสมองของเด็กเนี่ยช้า
ค่ะ
หรือว่าถ้าหากว่าสะสมเยอะๆแล้วก็ไปทำลายระบบประสาทภายในเนี่ย อาการตรงนี้อาจจะ เป็นความสูญเสียถาวรทำให้เด็กมีมีการมีอาการพิการทางสมองหรือเป็นปัญญาอ่อนได้
อืม ค่ะคุณพ่อคุณแม่จะรู้ได้ยังไงอะคะว่าตอนนี้ลูกๆเนี่ยมีความเสี่ยงที่จะรับตะกั่วเข้าไปในร่างกายหรือจะมีความเสี่ยงที่จะเกิดอาการจากจากตะกั่วสะสมในร่างกายนะคะ
นะคะ ค่ะ อันอันดับที่หนึ่งเนี่ยก็คือว่าให้สังเกตดู สิ่งแวดล้อมของเด็กนะคะ
ค่ะ
เช่นห้องที่เด็กนอนหรือว่าเด็กคลานคลุกคลีด้วยเนี่ยถ้าเป็นสีน้ำมันเนี่ยก็ต้องระวังไว้ก่อนนะคะโดยเฉพาะสีสดๆอย่างที่สองเนี่ยถ้าเป็นของของเล่นเด็กเนี่ยก็อาจจะเลือกจากไปเช็คดูในเว็บไซต์ก็ได้นะคะว่า
อืม
มีผลิตภัณฑ์ไหนบ้างที่ที่มีการรับรองว่าปลอดสี
อืม
ปลอดสารตะกั่วปลอดโลหะหนักนะคะถึงซื้อมาใช้ให้เด็กเล่นโดยเฉพาะที่เด็กบางทีเอาเข้าปากนะคะ
ค่ะ ค่ะ
ทีนี้ถ้าเกิด เด็กเนี่ยมีอาการผิดปกติ อย่างเช่นมีไข้สูงหรือว่ามีอาการ ซึมไปนะคะหรือว่ามีอาการผิดปกติบางอย่างซึ่งเปลี่ยนไปจากพฤติกรรมปกติของเด็กเนี่ย
ค่ะ
ก็น่าจะพาเด็กไปหาหมอค่ะ
ค่ะแล้วถ้าเป็นของเล่นพลาสติกสีสดใสที่นิยมให้ลูกเล็กลูกๆเล่นกันอันนี้มันมีความเสี่ยงที่จะมีการปนเปื้อนสารตะกั่วไหมคะ
เท่าที่เราเคยตรวจมามีมีบางอย่างมีนะคะแต่แต่ว่าที่เราสำรวจหนึ่งเดือนที่ผ่านมาเนี่ยมีหลายยี่ห้อแล้วที่ที่ไม่มีนะคะคือปลอดปลอดตะกั่วอยู่หรือว่ามีก็น้อยมาก
อืม ค่ะ ค่ะ
ค่ะก็ก็อาจจะต้องระมัดระวังเรื่องคุณภาพของของเล่นค่ะ
แสดงว่า ค่ะ ค่ะ ค่ะแสดงว่าของเล่นนี่ค่อนข้างจะมีความปลอดภัยเพิ่มมากขึ้นแต่ยังต้องดูแลให้ให้เป็นอย่างดีเป็นพิเศษอยู่เพราะใกล้ชิดกับเด็กๆมากทีนี้มาถึงผู้ใหญ่บ้างค่ะผู้ใหญ่มีโอกาสที่จะรับสารตะกั่วพวกนี้เข้าไปได้บ้างไหมคะ
ค่ะ ค่ะ ผู้ใหญ่ก็อาจจะไม่ค่อยต่างกับเด็กหมายถึงหมายถึงว่าถ้าสีที่เราใช้ทาทาบ้านทาอาคารเนี่ยเป็นสีที่มีสารตะกั่วสูง
ค่ะ
อันนี้ก็จะทำให้ผู้ใหญ่มีความเสี่ยงสูงเช่นเดียวกัน จริงๆเราก็จะเป็นห่วงช่างทาสีนะคะ พนักงานทาสีหรือช่างทาสีหรือว่า บุคคลที่คลุกคลีอยู่ในแวดวงก่อสร้าง
ค่ะ
ซึ่งบางทีมีการขุดลอกสี แล้วก็มีการใช้สีโดยที่อาจจะมีตะกั่วปนเปื้อนอยู่สูง
อืม ค่ะ
คนงานเนี่ยอาจจะสูดเข้าไปโดยตรง อันนี้ก็เป็นเรื่องที่ต้องระวัง ทีนี้ถ้าหากว่าเป็นอย่างอย่างพวกเราเนี่ยนะคะ จริงๆ อย่างอย่างที่เราเคยตรวจดูเนี่ยผลิตภัณฑ์เซรามิกบางอย่าง ที่ทาสีสดใสลวดลายสวยๆอันนั้นก็ต้องระวังเหมือนกัน
อืม
ก็คือสีที่ใช้เคลือบหรือทาบนเซรามิก
ค่ะ
ถ้วยกาแฟถ้วยชาม อันนี้ถ้าหากว่า เป็นสีสดใสก็ก็น่าจะอย่าใช้ดีกว่านะคะ หรือถ้าเป็นในตัวบ้านของเราเนี่ย สีที่เลือกใช้ก็ควรควรใช้เป็นสีน้ำ
ค่ะ
อย่าใช้สีน้ำมันนะคะ ถ้าบ้านไหนทาไปแล้วเนี่ยไม่มั่นใจก็อาจจะติดต่อมาที่สมอก็ได้หรือสคบก็ได้หรือว่าทางมูลนิธิเราถ้าเกิดเราสามารถช่วยได้เราก็อาจจะไปตรวจวัดดูให้
ค่ะ
นะคะ
ก่อนหน้านี้ก็เคยมีข่าวเหมือนกันบอกว่าการใช้ภาชนะรองอาหารอย่างเช่นเอาถาดไปใช้รองส้มตำหรืออะไรเหล่านี้มันก็อาจจะมีตะกั่วปนเปื้อนเข้าไปบ้างตรงนี้จะต้องต้องดูแลเพิ่มเติมเป็นพิเศษไหมคะ
ค่ะ อันนี้จริงๆก็เป็นเรื่องที่น่าระวังและจริงๆทางอย.หรือว่าทางสคบหน่วยงานที่เกี่ยวข้องก็มีเคยมีการประกาศเรื่องนี้ว่าให้ระวัง
ค่ะ
นะคะอย่างอย่างหม้อต้มก๋วยเตี๋ยวกับเครื่อง
อืม
เครื่องใส่น้ำดื่มของของเด็กเนี่ยก็มีจริงๆมีประกาศออกมาแล้วว่าห้ามใช้
เครื่องกดน้ำค่ะ ค่ะ
ผลิตภัณฑ์ที่มีการใช้สารตะกั่วเป็นตัวเชื่อมนะคะซึ่งซึ่งอันนี้เข้าใจว่าทางโรงเรียนต่างๆก็ได้มีความระมัดระวังค่อนข้างสูงอยู่
ค่ะ อันนี้มีการตรวจสอบเพิ่มเติมไหมคะว่ายังยังมีที่ไหนที่ยังใช้ตู้กดที่มีความเสี่ยงจะมีตะกั่วปนเปื้อนอยู่ภายในกับเด็ก
นะคะ ค่ะ ค่ะ เเราเราเรายังไม่ได้ตรวจไปถึงตรงนั้นหลักๆนี่เราจะตรวจผลิตภัณฑ์สี
ค่ะ
ซึ่งปัจจุบันเนี่ยจะเป็นแหล่งที่มาหลักของสารตะกั่วที่เข้าสู่ร่างกายของคนโดยเฉพาะเด็ก แล้วก็อย่างองค์การอนามัยโลกเนี่ย ได้มีมีรายงานการศึกษาชี้ออกมาว่า จากการสำรวจเนี่ยในแต่ละปีจะมีเด็กที่ได้รับอันตรายจากพิษตะกั่วเนี่ย ในรูปแบบอาการต่างๆเนี่ยปีละประมาณ หกแสน คน
อืม
นะคะส่วนมากจะอยู่ในประเทศกำลังพัฒนาหรือว่า ประเทศที่มีรายได้ต่ำนะคะหรือถึงรายได้ปานกลางประเทศไทยก็จะอยู่ในส่วนนี้ด้วยนะคะ แล้วก็ที่มาของตะกั่วที่ทำให้เด็กป่วยเนี่ยก็จะอยู่ในสีสีทาบ้านนะคะ
อืม
อันนี้เป็นเหตุที่ทำให้องค์การอนามัยโลกกับสหประชาชาติเนี่ย จับมือกันรณรงค์เพื่อให้ประเทศสมาชิกทั้งหลายมีกฎหมายควบคุม
ค่ะ
ให้มีการเพิกถอนสารตะกั่วในการผลิตสีสีตกแต่งต่างๆอันนี้อันนี้เป็นเป้าหมายชัดเจนของเขาเลย
ค่ะ
องค์การอนามัยโลกเนี่ยกำหนดว่า ในปี สองพัน ห้าร้อยหกสิบสาม เนี่ยหวังว่าทุกประเทศที่เป็นสมาชิกจะเลิกใช้สารตะกั่วในการผลิตสี อันนี้เป็นเป็นเป้าหมายสำคัญของเขา
ค่ะ ค่ะ
นะคะ
เมื่อสักครู่นี้มีตัวเลขจากทั่วโลกบอกว่าเด็กๆรับสารปนเปื้อนตะกั่วปนเปื้อนเข้าไปปีละประมาณ
ค่ะ
หกแสน ถ้าเกิดเฉพาะในประเทศไทยมีตัวเลขไหมว่าแต่ละปี
ในประเทศไทยยังยังไม่มียังยังไม่มีการสำรวจตัวเลขตรงนี้ออกมานะคะ
มีเด็กๆมากน้อยแค่ไหน ค่ะ
แต่ว่ามีเด็กบางรายที่ มีตะกั่วในเลือดสูงแล้วก็ช็อกมาอย่างที่โรงพยาบาลรามาซึ่งคุณคุณหมอก็มีมีการรับเคสแบบนี้เข้ามารักษาด้วยนะคะ
อืม ค่ะ
ที่โรงพยาบาลสมุทรสาครที่เป็นพื้นที่นำร่องของการศึกษาเราก็มีอยู่เช่นกัน
ค่ะ
นะคะแต่ว่าตัวเลขภาพรวมเนี่ยยังไม่มีค่ะ
ค่ะ
ค่ะ
แต่ว่าก็ยังยังต้องดูแลกันต่อไปซึ่งสัปดาห์นี้เป็นสัปดาห์เพื่อการรณรงค์
ค่ะ
ให้งดลดเรื่องของให้ตื่นตัวเรื่องของพิษตะกั่วที่ปนเปื้อน
ค่ะ
อยู่ในสิ่งแวดล้อมด้วยทางมูลนิธิมีกิจกรรมอะไรที่จะรณรงค์สร้างความตื่นตัวบ้างคะ
ค่ะ ค่ะ เราได้จัดงานเสวนาทางวิชาการร่วมกับทาง กรมควบคุมโรคกระทรวงสาธารณสุข มูลนิธิเพื่อผู้บริโภคและก็อีกหลายหน่วยงานนะคะ
ค่ะ
จัดเวทีเสวนาวิชาการเรื่องปกป้องเอา ปกป้อง ไอ คิว เด็กไทยจากภัยสารตะกั่วนะคะ ซึ่ง จะจัดขึ้นที่โรงพยาบาลเด็กนะคะวันที่ ยี่สิบสอง ตุลาคมนี้ แล้วก็จะมีหัวข้อเสวนาสำคัญอยู่สองหัวข้อ หัวข้อแรกเนี่ยจะพูดถึงเรื่องเราจะปกป้อง ไอ คิว เด็กไทยจากภัยตะกั่วได้อย่างไรซึ่งก็จะมีคุณหมอหลายท่านมาร่วมเสวนาด้วย หัวข้อที่สองจะเป็นหัวข้อที่ว่านโยบาย สีปลอดสารตะกั่วนโยบายที่เป็นจริงได้อันนี้เราก็จะเชิญผู้แทนจาก ผู้ประกอบการสี ผู้แทนสมอผู้แทนสคบนะคะมาร่วมเสวนาว่า ถ้าประเทศไทยจะมีการประกาศมาตรฐานบังคับให้มีการเลิกใช้สารตะกั่วเลยในการผลิตสีเนี่ยจะเป็นนโยบายที่เป็นไปได้ช้าเร็วอย่างไรนะคะแล้วก็ จะกระทบผู้ประกอบการหรือไม่อย่างไรรัฐบาลจะมีนโยบายในเรื่องนี้ช่วยเหลือหรือว่ามีนโยบายจัดการเรื่องนี้อย่างไรต่อไป
ค่ะทุกอย่างก็เพื่อคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นนะคะวันนี้ขอบคุณค่ะคุณเพ็ญโฉมแซ่ตั้งนะคะผู้อำนวยการมูลนิธิบูรณนิเวศนะคะเกี่ยวกับเรื่องของการปนเปื้อนของพิษตะกั่วในสิ่งแวดล้อมซึ่งจะส่งผลกระทบโดยเฉพาะต่อเด็กๆนะคะที่รับสารตะกั่วเข้าไปมากๆส่งผลกระทบต่อทั้ง
ค่ะ ค่ะ ค่ะขอบคุณค่ะ ค่ะ
ไอ คิว ต่อทั้งการพัฒนาทางร่างกายและสมองด้วยนะคะซึ่งแน่นอนเด็กๆคืออนาคตของชาติถ้าเกิดเขารับสารพวกนี้เข้าไปมากๆในอนาคตผู้ใหญ่ในบ้านเราก็อาจจะไม่มีคุณภาพเนื่องจากสารปนเปื้อนเหล่านี้นะคะนอกเหนือจากสารตะกั่วแล้ว